เอาเดินตามหลังมาเดินตามหลังมาก็เดินตามหลังดิ
นี่ไง
รับลงมา พาเพลินลงมา นี่ เราไปกิน บาร์บีคิว บาร์บีคิว
มา
นี่นี่ดูนี่ก่อนอุ่นอุ่น อุ่นอุ่นเลยเห็นไหม ไม่ใช่กระโดดขึ้นไปนะ ฮะ เนี่ยบาร์บีคิว เฮ้ย
อ่า
แต่พาเพลินกินไม่ได้นะ
คอยนะเอออันนี้ของป๊ากับแม่แล้วก็พี่นกนะ
อืม
พาเพลินกินไม่ได้นะคะ
พาเพลินกินไม่ได้นะครับ
โอ้ว่ารู้น่ะ
พาเพลินทานข้าวแล้วนะคะข้าวเย็นอันนั้นเลยอันนั้นอ่า
อันนี้ก็ ทางไฟอย่างเดียว
ดูหน้าดูหน้าคดเข้าไป
นี่คืออะไร เขาเรียกอะไรนะ
มาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่
โอ้โห
กินไม่ได้
ดูหน้า
ปลายั่วยวน
ฟ้ายั่วยวนลูก
อันนี้ กินได้บางชิ้น บางชิ้นกินได้นะ
แต่ไม่ให้
แต่ไม่ให้ กิจกรรมเราก็กิจกรรมทั่วไปก็นี่แหละ
หลังจากที่กินข้าวเย็นบน rooftop ของลูซีนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูหนังกลางแปลงกัน มื้อเย็นด้านบนนั้นแม่โอก็ จองไว้เป็น หมูกระทะ
เดินมาปิ้ง ตัวตัก เราไปกิน บาร์บีคิว บาร์บีคิว
มา
นี่นี่ดูนี่ก่อนอุ่นอุ่น อุ่นอุ่นเลยเห็นไหม ไม่ใช่กระโดดขึ้นไปนะ ฮะ เนี่ยบาร์บีคิว เฮ้ย
อ่า อ่าคอยนะเออ
เอาไปกินไม่ได้
อันนี้ของป๊ากับแม่แล้วก็พี่นกนะ
อืม
พาเพลินกินไม่ได้นะคะ
เคยกินไม่ได้นะครับ
โอ้ว่ารู้น่ะ
พาเพลินทานข้าวแล้วนะคะ ข้าวเย็น อันนั้นอันนั้น อ่า
เดียว
ดูหน้า ดูหน้า คดเข้าไป
นี่คืออะไร เขาเรียกอะไรนะ
มาร์ชเมลโล่
มาร์ชเมลโล่
โอ้โห
กินไม่ได้
ดูหน้า
ปลายั่วยวน
ป๊ายั่วยวนลูก
อันนี้ กินได้บางชิ้น บางชิ้นกินได้นะ
<laughs> เลียปาก
แต่ไม่ให้